สำหรับใน episode นี้นะคะ เราก็ขอใช้เสียงจากรายการเสียงตามสายการประปานครหลวง ซึ่งออกอากาศไปแล้วในหัวข้อ ประกันชีวิตกับการวางแผนภาษี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังชาวการประปานครหลวงทุกท่านนะคะ ดิฉันวรรณสนันท์แจ้งสว่างค่ะ แล้วก็พี่ตาธนาโนนโดมทองนะคะ ก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้งค่ะ ในทุกเที่ยงวันพุธสุดท้ายของเดือน กับรายการเงินทองต้องสงสัยค่ะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความสุข สนุกสนานเนาะ เพราะว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ด้วย แล้วก็สงกรานต์ก็เพิ่งผ่านมาหยกๆนะคะ ไม่ทราบว่าพี่ตาเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกับครอบครัวมาหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ ก็ปีนี้นะครับอยู่กับครอบครัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ พอดีว่าลูกเนี่ยยังเล็กก็เลย ปีนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับ
อืม สำหรับอีฟนะคะ อีฟก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัดค่ะ ปีใหม่สงกรานต์นะคะ จำเป็นต้องกลับบ้านค่ะ เป็นกฎเหล็กของครอบครัวนะคะ พูดถึงช่วงสงกรานต์หลายๆคนก็คงจะหมดค่าใช้จ่ายไปกับ การท่องเที่ยวนะคะ หรือไม่ก็การกลับบ้านเกิดไปไหว้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหลายวันติดต่อกันนะคะ ต่างคนก็ต่างวาระ ซึ่งทุกกิจกรรมทุกวาระล้วนเหมือนกันก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ หากเกิดจากการวางแผนการออมเงินที่ดีนั้น ก็จะทำให้เรามีเงินใช้จ่ายอย่างสบายใจค่ะ แต่ถ้าไม่วางแผนนะคะ เรียกได้ว่ารอบนี้คงจะเจ็บหนักเจ็บยาวกันเลยค่ะ ในเรื่องของการจ่ายภาษีก็เช่นเดียวกันนะคะ แม้จะหมดฤดูการจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้วางแผนภาษีในปีนี้ ก็ยังไม่สายค่ะ ที่จะเริ่มวางแผนภาษีกันเสียตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ
ครับสำหรับการวางแผนภาษีนะครับ เราก็สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้หลากหลายช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนนะครับ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้ประเภทที่อยู่อาศัยนะครับ แต่สำหรับในวันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกกันเฉพาะการทำประกันชีวิต ในหัวข้อของประกันชีวิตกับการวางแผนภาษี เพราะว่าอะไรครับ เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับช่วง
เงินทองต้องสงสัย
เงินทองต้องสงสัย
เรายังอยู่กันพูดคุยกันสามคนกับแขกคนพิเศษนะคะ ที่เป็นผู้รู้เรื่องของประกันเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ให้เกียรติมาพูดคุยในเรื่องของประกันกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้หลังจากที่เดือนที่แล้วนะคะ เธอก็ได้ตกหลุมพรางของพวกเราไปนะคะ รอบนี้เธอก็ยังไม่เข็ดหลาบค่ะ เธอยังคงมุ่งมั่นที่จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็พวกเราด้วย เรายอมใจมากๆในความดีของเธอนะคะ ขอต้อนรับคุณแพรวนภาบรรยงค่ะ หรือว่าแพรวนะคะ นักอาชีวอนามัยห้า ส่วนบริหารระบบคุณภาพอาชีวอนามัย ฝ่ายโรงงานผลิตน้ำบางเขน สวัสดีค่ะแพรว
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตะ แล้วก็อีฟนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพนักงานการประปานครหลวงทุกท่านค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบอกข้อมูลเกี่ยวกับการจ่ายภาษีให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบได้ฟังกันก่อนนะคะ ก็คือเรื่องของรายได้ที่จะนำมาคำนวณการจ่ายภาษีเนี่ย จะจ่ายตามขั้นบันไดที่หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นตารางขั้นบันไดกันมาบ้างนะคะ แต่คำนวณอย่างไรนะคะ ก็คือคำนวณจากเงินได้สุทธินะคะ เท่ากับรายได้ลบกับค่าใช้จ่าย แล้วก็ลบกับค่าลดหย่อนค่ะ ซึ่งสำหรับคนที่รายได้ยังไม่สูงมากอย่างพวกเราเราสามคนนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แต่สำหรับคนที่รายได้สูงๆนะคะ ระดับผู้บริหารไปแล้ว แค่รายได้ลบค่าใช้จ่าย คือไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนั้นก็อาจจะยังไม่พอค่ะ อาจจะต้องไปหาค่าลดหย่อนมาเพิ่มมากขึ้นนะคะ และสำหรับค่าลดหย่อนนั้นหลายคนก็อาจจะไม่ทราบเลยว่าค่ะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง วันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าค่าลดหย่อนนั้นมีอยู่สามประเภทนะคะ ก็คือค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัวค่ะ ก็คือค่าลดหย่อนส่วนตัวนะคะ สามารถลดหย่อนได้ หกหมื่น บาทนะคะ ค่าลดหย่อนบิดามารดาค่ะ ลดหย่อนได้ สามหมื่น บาทเป็นต้นค่ะ สองนะคะ คือค่าลดหย่อนเพื่อเป็นสวัสดิการแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะคะ ก็คือเงินประกันสังคมนะคะ ก็ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน เก้าพัน บาท เงินบริจาคต่างๆนะคะ ก็ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หลังหักค่าลดหย่อนเป็นต้นค่ะ แล้วก็สามนะคะ คือค่าลดหย่อนจากการออมและการลงทุนค่ะ อันนี้หลายๆคนก็คงจะ ก็ น่าจะเคยเห็นนะคะ ก็คือพวก แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็เรื่องของเบี้ยประกันชีวิต ก็คือเบี้ยประกันชีวิตทั้งประกันชีวิตทั่วไป แล้วก็ประกันชีวิตแบบบำนาญเป็นต้นค่ะ
ครับผมทีนี้วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการวางแผนภาษีด้วยประกันชีวิตประเภทต่างๆนะครับที่น้องอีฟกล่าวมานะครับแพรวครับ อยากจะให้แพรวเนี่ยช่วยเล่าให้พวก เราฟังหน่อยว่าประกันที่สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้เนี่ยครับมีด้วยกันทั้งหมดกี่ประเภทและแต่ละประเภทลดหย่อนได้เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ ประกันนะคะ ที่เราสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ ต้องเป็นแบบประกันชีวิตที่มีความคุ้มครองตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สามารถเลือกจ่ายเบี้ยประกันปีกี่ปีก็ได้ตามที่ต้องการ โดยแบบประกันเนี่ยแบ่งเป็นประเภทลดหย่อนภาษีเนี่ยออกเป็น สาม ประเภท นะคะ ประกันชีวิตแบบตลอดชีพและแบบออมทรัพย์นะคะ สามารถนำเบี้ยประกันที่จ่ายในแต่ละปีมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาท แบบประกันที่เน้นคุ้มครองชีวิตและแบบที่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบเงินปันผลก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ทุกปีเช่นกันนะคะ สองนะคะ ประกันชีวิตแบบคุ้มครองสุขภาพ ตัวนี้ค่ะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ โดย แบบประกันสุขภาพเนี่ยต้องให้ความคุ้มครองตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป โดยนำเบี้ยประกันสุขภาพ ตอนนี้นะคะที่เรา สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ยต้องเป็นเบี้ยประกันที่จ่ายประกันเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสิบเป็นต้นไปนะคะ โดยจ่ายได้ตามจริงเนี่ยสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะโดยแบบประกันเนี้ยต้องเป็นแบบประกันที่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลกรณีเกิดเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุทุพพลภาพรวมถึงการชดเชยกรณีสูญเสียอวัยวะตามเงื่อนไขค่ะ โดย รูปแบบประกันชีวิตคุ้มครองเนี้ยต้องให้ความคุ้มครองสิบปีขึ้นไปเช่นกันนะคะ แบบที่สามนะคะจะเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญ ตัวนี้นะคะสามารถนำเบี้ยประกันที่จ่ายในแต่ละปีเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองแสน บาทนะคะโดยมีเงื่อนไขว่าสิทธิการลดหย่อนเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ย ต้องเป็นจำนวนไม่เกินร้อยละสิบห้าของเงินได้พึงประเมินและเมื่อรวมกับเงินที่จ่ายเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือกองทุนอื่นๆแล้วเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ และแบบประกันที่จ่ายผลประโยชน์ให้เป็นรายงวดงวดเท่ากันเนี่ยตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบห้า เนี่ย โดยจะได้รับเงินผลประโยชน์หลังจ่ายเบี้ยประกันกรณีที่ครบแล้วเท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบบำนาญเช่นกันนะคะ
อืม แสดงว่าเราสามารถนำประกันชีวิตแบบออมทรัพย์แบบสุขภาพแล้วก็แบบบำนาญนะคะมาลดหย่อนภาษีได้ทีนี้อยากจะทราบว่าเอ๊ะใครใครคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขาชอบ เขาชอบแบบซื้อแบบไหนอะคะประกันแบบไหนที่เอามาลดหย่อนภาษี
ค่ะส่วนใหญ่นะคะอีฟคนที่ชอบซื้อลดหย่อนภาษีเนี่ยส่วนมากจะไปดูที่ออมทรัพย์เป็นแบบประกันแบบออมทืรัพย์อะค่ะออมเงินใช่ค่ะใช่
อ ม มากกว่าเนาะ อืม
ครับ ช่วยบอกข้อดีและก็ข้อเสีย แล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างการที่จะซื้อกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กับการซื้อประกันหน่อยครับว่าทำไมคนเราถึงต้องซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีครับ
ค่ะเดี๋ยวแพลต้องบอกพี่ตาอย่างหนึ่งนะคะว่าข้อดีของประกันนะคะก็คือว่าประกันเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะสูงเราสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของตัวเราเองสองนะคะมันเป็นการฝึกวินัยในการออมเงินของเรานะคะและเราก็ได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ที่เราได้ตกลงกับบริษัทไว้ด้วยนะคะส่วนข้อเสียเนี่ยแพลมองว่าการทำประกันเนี่ยบางทีมันเป็นระยะยาวซึ่งเราก็ต้องมีการแพลนเงินสำหรับระยะยาวไว้ด้วย
อืม
ต้องดูความสามารถในการจ่ายเงินของเราด้วยว่า
ไม่ใช่ว่ามีแสนหนึ่งก็โปะไปแสนหนึ่งปีหน้าไม่มีแล้ว
อ่าใช่เราต้องดูความสามารถในการจ่ายเราด้วยอะค่ะ
อื ม ดีมากเลยนะคะแต่ว่าข้อมูลเท่านี้มันยังไม่พอนะคะต้องรอช่วงหน้านะคะช่วงนี้หมดเวลาไปก่อนนะคะไปฟังเพลงกันก่อนเราจะมีสาระน่ารู้มาฝากกันอีกใครที่คิดจะซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะคะช่วงหน้าแพรวจะมาบอกลงลึกเลยค่ะว่าวิธีการเลือกรูปแบบประกันที่เหมาะสมกับความคุ้มครองนั้นเป็นอย่างไรนะคะพักสักครู่แล้วติดตามกันหลังเพลงนี้เลยค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับประเภทของประกันที่สามารถลดหย่อนภาษีกันไปแล้ว ช่วงนี้อยากจะถามแทนคนที่กำลังเลือกซื้อประกันนะคะ ว่าเราควรจะเลือกซื้อประกันประเภทไหนที่เหมาะสมกับความคุ้มครอง แล้วก็เหมาะสมกับรายได้ของเราค่ะ
ค่ะแพลก็มีวิธีการเลือกคร่าวๆนะคะคือเราต้องประเมินตนเองแล้วก็ครอบครัวของเราก่อนค่ะในการที่เราจะเลือกแบบประกันว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยจากการทำประกันอันเนี้ยเราต้องการอะไรนะคะแล้วก็อยากจะฝากทุกคนค่ะว่าก่อนที่จะเลือกซื้อประกันเนี่ยเราต้องคิดไว้เสมอไว้ว่าว่าการซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยไม่ควรซื้อเพื่อผลประโยชน์ทางภาษีเพียงอย่างเดียวนะคะควรมองจุดประสงค์ของการทำประกันเป็นหลักเช่นอ่ะแพรยกตัวอย่างพี่ตาอย่างเงี้ยพี่ตาเป็นหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะ ก็ควรเลือกประกันที่เป็นแบบตลอดชีพ
ถูกครับ
คือให้ความคุ้มครองที่เพียงพอและเหมาะสมนะคะ ตรงนี้เพราะว่ากรณีที่เกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย คนข้างหลังก็จะได้ไม่ลำบาก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
น่าจะต้องซื้อสักร้อยล้านนะคะ
ทำไมล่ะครับ
ลูกเมียได้ไม่ลำบากไงคะ
สบายนะคะ
โอ้ใช่ครับ
สบายตลอดชาติเลย
ลูกกินเยอะด้วยครับ
ค่ะ
ครับผมทีนี้ทราบมาว่านอกจากประกันชีวิตของตัวเองเนี่ยครับที่จะสามารถลดหย่อนภาษีได้แล้วเรายังสามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้จากเบี้ยประกันของคู่สมรสแล้วก็เอ่อพ่อแม่ได้อีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ตาคือประกันชีวิตของคู่สมรสเนี่ยคนที่ทำประกันชีวิตให้คู่สมรสที่ไม่มีรายได้นะคะต้องต้องย้ำว่าไม่มีรายได้เนี่ยสามารถนำมานำเบี้ยประกันเนี่ยประกันชีวิตเนี่ยไปใช้เป็นค่าลดหย่อนได้ตามจริงนะคะแต่กฎหมายเนี่ยกำหนดเพดานให้หักลดหย่อนได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะเช่นการจ่ายเบี้ยประกันไป หนึ่งแสน บาทเนี่ยก็เราก็จะสามารถเอามาหักลดหย่อนเนี่ยได้เพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ
หนึ่งหมื่นบาท
โดย ใช่ใช่แต่ต้องมีเงื่อนไขนะว่าต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนกันตลอดทั้งปี
อืม ออกมาเพิ่งมาจดตอนปลายปีอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะใช่
อืม ต้องจดมาแล้วปีนึงก่อน
ใช่แล้วก็คนเดียวนะคะ
อืม อ๋อ จดซ้อนไม่ได้
อ่า
โอ้จดซ้อนไม่ได้นะคะพี่
อ่า
อดเลย
ใช่ โอเคยังไม่จบนะคะแล้วก็ประกันสุขภาพเนี่ยที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยเราก็สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้นะแต่ว่าได้สูงสุดไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วก็ต้องตรงตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ด้วยก็คือต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้ไม่รวมบุตรบุญธรรมนะคะ
อืม บุญทำไม่ได้ค่ะ
อ่า ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็พ่อแม่เนี่ยต้องมีรายได้คนละไม่เกินสามหมื่นบาทต่อปีต้องอาศัยอยู่ในประเทศไทยค่ะ
อืมอย่างนี้แพรวอะคะแพรวช่วยแนะนำเราหน่อยดิเพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเนาะพนักงานการประปานครหลวงเราควรจะทำประกันแบบไหนที่จะเพื่อลดหย่อนภาษีดีอะคะ
คือแพลต้องบอกอีฟก่อนว่าคนเราเนี่ยสามารถมีประกันได้หลายเล่มนะนะคะแล้วก็อีฟอาจจะต้องแบ่งช่วงอายุของตัวเองอะว่าเราอยากจะทำประกันแต่ละเล่มเนี่ยเพื่ออะไร
อื ม
อาจจะมีเกี่ยวกับออมทรัพย์บ้าง การเกษียณบ้าง
อืม
บำนาญบ้าง ดังนั้นอีฟก็จะมีเงินทุกช่วงอายุ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้าอย่างเราเราตอนนี้เราเราควรทำอะไรดีอะคะทำประกันแบบไหนดีออมทรัพย์อย่างเดียวหรือว่าค่อยไปคิด จะทำบำนาญตอนอายุสักห้าสิบทันไหมแพลว
คือแพรต้องบอกก่อนว่าประกันแต่ละแบบนะมันไม่ใช่ว่าอยากจะทำตอนไหนก็ทำได้นะอย่างเช่นประกันแบบออมทรัพย์เนี่ยอันนี้มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอีฟอาจจะทำตอนไหนก็ได้
อืม อืม
นะ ก็คืออาจจะเป็นการวางแผนการเงินระยะสั้นอีฟอาจจะทำเป็นแบบออมทรัพย์แต่ถ้าอีฟมอง วางแผนระยะยาวขึ้นมาเนี่ย อีฟมองในเรื่องของการเกษียณเนี่ยสมมุติอีฟบอกว่าเฮ้ยเราอยากมีเงินตอนที่อายุห้าสิบห้าหรืออายุหกสิบสักหนึ่งก้อน
อืม
อีฟต้องมองในเรื่องของการทำแบบเกษียณไว้แล้ว แต่ว่า มันมีข้อแม้นิดนึงว่าอีฟต้องซื้อก่อนอายุสี่สิบห้านะ
อืมถึงจะคุ้มใช่ไหม
แล้วก็ ไม่ใช่จะคุ้มเพราะว่าเกินสี่สิบห้าบริษัทไม่รับนะ
เอาไม่รับเลยเหรอ
ใช่ บริษัทไม่รับและอย่างหนึ่งต้องทำตอนที่ตัวเองสุขภาพดีด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ต้องรีบทำตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวเนาะจะได้มีเวลาเก็บตังค์ด้วย
ใช่คือเป็นการวาง ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
สำหรับน้องแพรวครับน้องแพรวคิดว่าการทำประกันชีวิตเนี่ยครับเหมือนกับการออมหรือว่าการลงทุนไหมครับ
คือแพรว่ามันคล้ายๆกันนะคะพี่ตา การทำประกันชีวิตเนี่ยถ้าในแบบสะสมทรัพย์น่ะมันก็เหมือนการออมอย่างหนึ่งแต่มันเป็นการออมตามเงื่อนไขที่เราตกลงไว้กับบริษัทที่เราทำประกันเนาะอ่า ผลประโยชน์เนี่ยมันมากกว่าการฝากเงินที่ธนาคารแหละใช่ไหมคะแล้วก็ได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วยนะคะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือมันคล้ายกับการลงทุนไหมมันก็มีส่วนคล้ายแต่มองว่าความเสี่ยงมันต่ำกว่านะคะมันผลประโยชน์มันอาจจะไม่เข้ากับการที่เราเอาเงินไปลงทุนใน แอล ที เอฟ นะคะแต่ว่าตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างหนึ่งอะค่ะ ค่ะ
อืม ได้ฟังข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะก็อยากให้แพรวช่วยสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่กำลังคิดจะซื้อประกันชีวิตเพื่อการลดหย่อนภาษีเพียงอย่างเดียวถือว่าคุ้มค่าหรือเปล่าคะแล้วก็การซื้อประกันเนี่ยควรจะคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้างคะแพรว
ค่ะคือต้องบอกงี้ค่ะว่าการซื้อประกันชีวิตเนี่ยนะคะในสำหรับการลดหย่อนเนี่ยนอกจากเราได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ย คือถ้าตรงเนี้ยถ้าเรามองแค่ประเด็นเนี้ยเราก็จะได้แค่เหมือนมองแค่มิติเดียวอะค่ะอีฟ
อืม
นะคะแต่ถ้าการซื้อประกันของอีฟครั้งเนี้ยนะคะมันได้ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะคะได้ผลประโยชน์เรื่องการออมเงินที่มากกว่าการฝากธนาคารนะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของการคุ้มครองชีวิต
อืม
ได้ถึงสามมิติเหมือนเรามองมิติมากขึ้นนะคะ
อืม
การซื้อประกันครั้งนี้มันก็จะคุ้มค่ามากที่สุด ค่ะ
อืม ได้ถึงสามมิติเราต้องไปดูข่าวสามมิติด้วยไหมคะเนี่ย
อันนั้นจัดไปเลยค่ะ
ใช่ครับ แหมกำลังฟังกำลังเคลิ้มเลยครับ สรุปนะครับก็คือ การซื้อประกันชีวิตเนี่ยครับเราควรที่จะซื้อเพื่อความคุ้มครองนะครับแล้วก็เพื่อการกระจายความเสี่ยงทางด้านการเงินของตัวเราเองนะครับ แต่ว่ามีข้อดีตรงที่ว่าเราได้รับความคุ้มครองเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับและยังได้รับสิทธิการลดหย่อนภาษีเพิ่มขึ้นมาด้วย
อืม ซึ่งถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าหรือว่าเรื่องของความคุ้มครองนะคะ ก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกค่ะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ สิ่งที่ทุกคนทำได้เหมือนกันก็คือควรจะหาข้อมูลให้มากที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตาม รวมถึงประกันชีวิตด้วยที่เราพูดกันมาสองเดือนแล้วนะคะ และข้อสงสัยต่างๆที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองก็คงต้องพักไว้ก่อนแค่นี้ค่ะ แล้วสำหรับวันพุธสุดท้ายของเดือนหน้าเดือนพฤษภาคมนะคะ จะเป็นเรื่องของอะไรนั้นห้ามพลาดค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราสามคนแล้ว ต้องขอขอบคุณคุณแพรวนะคะ หรือว่าแพรวนภาบรรยงมากๆที่เสียสละเวลามานั่งพูดคุยกับเราถึงสองครั้งสองเดือนด้วยกัน ซึ่งสิ่งที่เรามาพบเจอกันในวันนี้นะคะ ไม่ใช่เพราะเรื่องอะไรค่ะแพรว แต่ว่าเพราะเรื่องของ
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับช่วง
เงินทองต้องสงสัยวันนี้อีฟพี่ตาแล้วก็แพรวนะคะ
เงินทองต้องสงสัย
ขอตัวลาไปรับประทานอาหารกันก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เดือนหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ